สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้ก็เวลา 1 ทุ่มกว่าแล้วครับผมท่านผู้ชม วันนี้ก็มานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านครับ วันนี้ก็มาดูเจ้าทาโร่ครับ ก็นั่งเฝ้าเจ้าของเลยครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ทาโร่ ให้ลูก เป็นไงเนาะลูก นอนนี่ลูก สวัสดีครับก่อนนะ สวัสดีครับ หนูกินข้าวยังลูก เอานอนนอน เอาพ่อไม่กวนแล้ว เอานอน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  นอนนอนนอน เออ นอนบอกง่ายด้วย ครับ ก่อนอื่นก็วันนี้ก็จะมาขอบคุณพี่ๆครับผมที่มาติดตามช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม ผมขอฝากติดตามและฝากกำลังใจด้วยนะ ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็มาอยู่นะครับ หน้าบ้านนะครับ นี่ก็ฝนก็ไม่ตกแล้ว หลายวันแล้วท่านผู้ชมครับ ครับ ครับ วันนี้ก็มาขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับ ครับ เดี๋ยววันอาทิตย์ครับผมจะไปถ่ายเขื่อนลำตะคองให้รับชมครับ ว่าบรรยากาศ ไปดูน้ำด้วยครับ ว่าน้ำมันแห้งถึงไหนแล้วครับ ครับท่านผู้ชม ครับ ผมก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันเสาร์ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ผมจะออกไปประมาณตี 5 ครับ พอดีก็จะเอาเบ็ดไปด้วย ก็ไปตกปลา ปลากระสูบครับ ต้องออกไปแต่เช้าครับ ว่าโรงงานผมก็หยุด 2 วัน 2 วันท่านผู้ชม ก็อยู่บ้านเฉยๆไม่เป็นครับ ต้องออกไปหาอยู่หากินครับ ก็มีเวลา 2 วัน วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดครับ หยุด ครับ วันนี้ก็จะมาขอขอบคุณที่มาติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ก็ยอดวิวช่วงนี้ก็มันลดลงเยอะครับ ก็ไม่ได้ค่อยทำคลิปต่อเนื่องครับ แต่ก่อนก็ยอดวิวรวมก็ประมาณแสนครับ แสนวิว ทีนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 40,000 30,000 ครับ ขอฝากช่องด้วยครับผม เป็นกำลังใจครับ ก็ชั่วโมงยูทูบก็ยังไม่ถึง 2,000 ชั่วโมงนะครับ ยังไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงเลยครับท่านผู้ชม แต่ชั่วโมงพวกซับสไครบ์ครับ ผู้ติดตามก็ 1,000 กว่าแล้วครับ ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ คลิปนี้ก็จะไม่เห็นแสงสว่างครับ ผมว่าอยู่หน้าบ้านครับ ก็แสงไฟยังไม่พอครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอฝากเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันเสาร์ เดี๋ยววันเสาร์พรุ่งนี้ว่าเดี๋ยวผมจะคิดดูก่อนว่าผมจะทำคลิปอะไรดีครับ ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับท่านผู้ชมครับ ครับ อันนี้ก็เมื่อเย็นนี่ก็มาจากปากช่องครับ ปากช่องเสร็จก็มาถึงบ้าน ถึงบ้านเสร็จก็มาวิ่งออกกำลังกายครับ ก็ออกกำลังกายเสร็จก็นะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้อาบเลยครับ ผมว่าผมจะอีกสักพักก็จะไปอาบน้ำครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยก็จะไปเขื่อน ไปเขื่อนแหละไปอัปเดตอยู่เขื่อนลำตะคองครับ ฝั่งถนนมิตรภาพแล้วก็ฝากติดตามรับชมนะครับ ผมว่า คอนเทนต์นี้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมเอาเบ็ดไปด้วย เบ็ดไปตีปลากระสูบเขื่อนลำตะคองครับ ฝั่งถนนมิตรภาพเก่าครับ ก็คลิปนี้ครับผมก็ถ่ายคลิปลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับถ่ายคลิปก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย